ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มนะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลขลาวพัฒนาของอาจารย์เหม่ง ต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อวันศุกร์เนาะพี่น้องเนาะวันศุกร์ที่6กันยายน67ลาวพัฒนาออก462 846ครับเลขล่างก็ออก28เนาะพี่น้องเนาะ46ทั้งไทยทั้งนี่พี่น้องเนาะ ครับ ครับของอาจารย์เหม่งงวดที่ผ่านมาก็หลุดนะพี่น้องเนาะ ครับเพราะว่าอาจารย์มันก็ให้เลขบ่หลายหางนะพี่น้องเนาะ นี่ครับใครได้เบิ่งได้ติดตามพอแต้มมากก็สิฮู้อยู่ อาจารย์เหม่งเพิ่นให้เลขบ่หลายหางนะครับ บนล่างวิ่งรูด7กับ9พี่น้อง7กับ9ก็บ่มานะพี่น้องเนาะ ครับส่วนชุดวินก็ หลุดนะครับ เอาหลุดก็คือหลุดเนาะพี่น้องเนาะ มาว่ากันนะครับ เอามื้อนี้พ่อเตรียมพามาติดตามต่ออีกเนาะครับเนาะลาวพัฒนาอาจารย์เหม่งพี่น้อง ครับ ลาวพัฒนา ครับ ลาวพัฒนาอาจารย์เหม่ง บนล่างพี่น้อง บนล่างวิ่งรูด 4 กับ 5พี่น้อง4 กับ 5เน้นที่4ครับส่วนชุดเลขวินนะพี่น้องเด้อ6 3 5 4 7 8ครับ ครับเบิ่งชุดวินส่งสิหลายเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าอาจารย์มาจับคู่แท้บ่หลายเด้ ครับ มี4 4 7 4 8 5 7 5 8กัน 43แค่นี้พี่น้อง ครับ แต่ว่าตัวเน้นของอาจารย์สิมี47พี่น้อง57โอ้เลขบ่หลายหางพี่น้องเอาเบิดรถก็ได้47 48 57 58พี่น้องเนาะ ครับมีเลข3ตัวนำพี่น้อง เลข3ตัวมี3 4 7 3 5 7 643ครับเน้นพี่น้อง347นะครับ ครับชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มมาใช้เบิ้งนะพี่น้องเด้ออาจารย์เพิ่นส่งมาให้นะครับ ครับ9/9 2567ลาวพัฒนาชุดวิน635 478เด่น4กับ5เน้นที่4 47 48 57 58กัน43เลข3ตัวกับ347 357 643เน้น347พี่น้อง เอาชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับอาจารย์เมงเคยแตก3ตัวมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เอาฉะนั้นแล้วงวดนี้เฮาก็จะลืมจะพลาดเด้อครับเด้องวดเลข3ตัวเนาะพี่น้องเนาะ เอาอย่าลืมมักชอบตัวใดเฮาก็จะลืมกลับตัวไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้ออาจารย์เหม่งเนาะครับเนาะที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะพี่น้องเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเข่าก็ให้แตกปังๆ ครับพี่น้อง FC ก็จะได้สุกๆมันๆกันนะพี่น้องเนาะ เอาที่สำคัญอย่าลืมพี่น้องมักชอบตัวใดเฮาก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำ เนาะครับเนาะ ครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อ ที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะพี่น้องเด้อ ความเจ็บใหญ่ใดความไข้อย่าให้มีเนาะพี่น้องเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้พี่น้อง เอาไว้พ้อกันคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม